ท่านต่อไปเชิญ นางสาวภคมน หนุนอนันต์ครับ
เรียนประธานรัฐสภาค่ะดิฉันภคมน หนุนอนันต์ผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานคะหนึ่งปีที่แล้วเราก็อยู่กันในบรรยากาศแบบนี้นะคะกับการแถลงนโยบายของรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินเวลาผ่านไปหนึ่งปีค่ะก็วนเวียนกลับมาในบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งดิฉันคิดว่าทุกครั้งที่เรามีรัฐบาลใหม่เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่พี่น้องประชาชนคนไทยจะได้ฝันร่วมกันถึงอนาคตของการเมืองสังคมและเศรษฐกิจที่ดีขึ้น แต่จากการฟังคำแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเมื่อวานนี้ดิฉันคิดว่าความยากค่ะคือจะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนคนไทยมีความฝันและความหวังใหม่ร่วมกันอีกครั้ง เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วในเล่มนโยบายนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ และหนำซ้ำของเดิมก็ดูยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ หรือถ้าจะมีสิ่งใหม่ค่ะท่านประธานก็คงเป็นหน้าตาของคณะรัฐมนตรี ดิฉันเองในฐานะคนใต้นะคะอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นค่ะไหนๆท่านก็รวมกันแล้วดิฉันก็อยากรู้เหลือเกินว่านโยบายในเล่มนี้ มันจะมีอะไร ที่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนคนใต้หรือจะเป็นการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้อย่างที่ท่านกล่าวอ้างหนักหนา ดิฉันก็เปิดตั้งแต่หน้าไปหลังซ้ายไปขวาล่างขึ้นบนนะคะท่านประธาน ก็ยังไม่ได้เห็นนโยบายอะไรเลยค่ะ แบบนี้บ้านดิฉันเขาเรียกไม่สาไหลค่ะ ไม่สาไหลความหมายคือไม่ได้เรื่องได้ราวพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย น่าเสียดายจริงๆนะคะนี่น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วของท่านที่ได้เข้าใกล้คำว่าร่วมรัฐบาล แต่ก็เอาเถอะค่ะไม่เป็นไรดิฉันคิดว่าพี่น้องประชาชนเขาก็คงไม่ได้คาดหวังกับท่านสักเท่าไหร่ พื้นที่ภาคใต้มีศักยภาพในการเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานสะอาดอีก สองพัน เมกะวัตต์เพื่อรองรับการท่องเที่ยวสีเขียวและอุตสาหกรรมที่เน้นพลังงานหมุนเวียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ต้องมีระบบชลประทานสำหรับทำการเกษตรค่ะแม้ภาคใต้จะไม่ได้แล้งเท่ากับภาคอื่นๆนะคะแต่ท่านทราบไหมคะว่าภาคใต้เนี่ยมีพื้นที่การเกษตร ยี่สิบสี่ ล้านไร่และมีเพียง สาม ล้านไร่เท่านั้นที่เป็นพื้นที่การเกษตรในเขตชลประทานและคนใต้เขาไม่ได้แค่อยากปลูกยางปลูกปาล์มแล้วจบนะคะ เขาอยากเพิ่มมูลค่าให้กับมันดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำท่านต้องลงทุนในอุตสาหกรรมการเกษตร ท่านประธานคะคนใต้เขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่แล้วนะคะเหลือแค่ท่านทำให้เขามีกินมีใช้เท่านั้นเองดังนั้นการปลดล็อกศักยภาพภาคใต้ ท่านฟังนะคะ ท่านต้องทำบนพื้นฐานของทรัพยากรท่านต้องทำบนฐานวัฒนธรรมและเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ท่านประธานคะการจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากได้อย่างให้เกียรติไม่เบียดเบียนศักดิ์ศรีเขาเนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องคิดโครงการใหญ่โตเวอร์วังอลังการแล้วมานั่งฝันลมๆแล้งๆนะคะ ว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับเศษเสี้ยวผลประโยชน์จากโครงการเหล่านั้นแต่ท่านต้องมียุทธศาสตร์การพัฒนา ที่มองประชาชนจะได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน หลายครั้งค่ะดิฉันเป็นคนใต้ได้ยินเสมอค่ะเขาบอกภาคใต้โดนกลั่นแกล้ง ภาคใต้โดนคำสาปถ้าไม่เลือกพรรครัฐบาลพรรคหนึ่งเขาก็จะไม่เอางบประมาณและทรัพยากร มาบริหารจัดการและพัฒนาให้ หรือนี่อาจจะเป็นเหตุผลให้พรรคร่วมรัฐบาลน้องใหม่ท่านตัดสินใจที่ไปร่วมรัฐบาลเพื่อหวังเพียงเพราะงบประมาณและทรัพยากรมาพัฒนาพื้นที่ ถ้าท่านคิดแบบนี้เนี่ยผิดเรื่องผิดราวไปหมดเลยนะคะ เพราะว่า เหตุผลเดียวที่ท่านสามารถที่จะพัฒนา ภูมิภาคของท่านได้ ท่านต้องผลักดันนโยบายกระจายอำนาจให้มันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ยี่สิบปีก่อนคนใต้เขามีความหวังมากนะคะกับนโยบายกระจายอำนาจ แต่ประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็เห็นกันอยู่แล้วค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลทหารหรือรัฐบาลไหนก็ตามเข้ามามีอำนาจปุ๊บก็จะหวงแหนอำนาจเอาไว้ที่ส่วนกลางไม่ได้มีความจริงใจที่จะกระจายอำนาจเลย ท่านประธานคะ รัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ย ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้อะไรอีกอย่างหนึ่งและก็ตาสว่างว่าการที่วิพากษ์วิจารณ์เขาการที่ด่าเขาการที่พยายามจะพูดจาให้ร้ายเขาหรือที่คนใต้เขาเรียกว่านำรบเพื่อนเนี่ย สุดท้ายแล้วท่านก็แค่อยากไปร่วมรัฐบาลพอไปร่วมแล้วยังไงคะ ไปร่วมแล้วท่านก็ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้จะเสนออะไรของตัวเองเลย ไม่หือไม่อืออะไรเลยยอมไปหมดเลย แบบนี้บ้านดิฉันเขาไม่เรียกร่วมค่ะเขาเรียกพลอยพลอยเอาพลอยเป็นรัฐบาลกับเขาไม่ได้ร่วมเพราะถ้าร่วมต้องได้ผลักดันเรื่องตัวเองบ้าง สุดท้ายแล้วค่ะท่านประธานดิฉันในฐานะคนใต้นะคะคนใต้เขาถือกันมากมายค่ะเรื่องเกียรติเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องสัจจะวาจา ดังนั้นดิฉันคิดว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศและคนใต้เองอาจจะต้องคิดแล้วนะคะว่าท่านจะเลือกนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่มีสัจจะวาจาตรงไปตรงมา หรือท่านจะเลือกนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่เอาประชาชนมาบังหน้าแล้วสับปรับกลับไปกลับมาขอบคุณค่ะ